สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนี่คือรายการ BizGenius รายการที่พาคุณผู้ชมไปฟังกลยุทธ์ในการทำธุรกิจและแนวคิดด้านการตลาดเจอกันเป็นประจำที่นี่วิทยุจุฬาวันจันทร์สี่โมงครึ่งติดตามคอนเทนต์ที่น่าสนใจได้จากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเอกก์ ภทรธนกุลหัวหน้าภาควิชาการตลาดคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและผมเล็กมนชัย วงษ์กิตติไกรวัลผู้ประกาศข่าวเศรษฐกิจจาก ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก และ biz class ดอท คอม ต่อเนื่องกันจากสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ อาจารย์อมรหรือว่ารองศาสตราจารย์ดรอมรเพชรสมผู้อำนวยการสำนักงานวิทยาทรัพยากรจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั่งคุยกับเราต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วหลังจากที่ทำให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมเห็นเลยว่า หอกลางจริงๆมากกว่าหอกลางก็คือสำนักงานวิทยาทรัพยากรเนี่ย มีอะไรใหม่ๆขนาดนั้นเลยเหรอเปลี่ยนไปเยอะขนาดนั้นเลยเหรออาจารย์เอก
อย่างแรกก่อนคือผมคิดว่าภาษาอังกฤษพูดปั๊บเนี่ยอ๋อมากกว่าชื่อไทยอีกนะ
ห้า
ชื่อภาษาอังกฤษของสำนักงานนี้เนี่ยคือ Academic Resources
ห้า
คือ Academic ก็ วิชาการ Resources ก็ทรัพยากร
ครับ
อ่าพออ๋อพอพูดอย่างนี้คือ ห้องสมุดหอสมุดก็เป็นหนึ่ง วิทยาทรัพยากร แล้วก็ยังมีอย่างอื่นเยอะแยะมากมายอาจารย์อมรครั้งแล้วถ้าใครยังไม่ได้ฟังต้องกลับไปดูคลิปเห็นว่าวันนี้หอกลางไม่เหมือนเดิมครับแต่ว่าไม่เหมือนเดิมยังไงบ้างถ้าเอาแบบให้ว้าวเลยนะครับ พี่ๆที่ถามมาว่าหอกลางตอนนี้ยังมีคนเข้าอยู่อีกหรือท่านต้องมาดูเองว่า หาที่นั่งได้หรือเปล่าก่อน <laughs> คนเต็มหอกลางไปหมดเลยครับ
ห้า
หอกลางที่เคยเงียบๆเพราะว่าถ้ามีใครพูดจะโดนดุตอนนี้เนี่ยเด็กๆเขาต้องฝึก present ต้องพูดคุยต้อง discuss เพื่อให้เขาจะเติบโตทางความคิดอาจารย์อมรบอกว่าโซนทั้งหลายเนี่ยพูดคุยกันได้เต็มที่เลยอยากเงียบไปอยู่โซนต่างหาก
หรือกระทั่งเชื่อหรือไม่ว่าเธอเธอซีรีส์เรื่องใหม่ Netflix ที่ฮันโซฮีแสดงอ่ะซีซั่นสองมาแล้วไปดูที่หอกลางกัน
หอกลางมาก่อน
ดูดู Netflix ที่หอกลางเป็นไปได้ยังไง
ถูก หรือหอกลางเนี่ยสมัยก่อนห้ามกินข้าวเดี๋ยวหกใส่สมุดหนังสือ ตอนนี้เนี่ยมีโซนให้อยากกินกิน
ฮะ
จัดโซนให้เรียบร้อยจะได้ท้องอิ่มท้องอิ่มก็จะได้ไปตั้งใจเรียน
ฮะ
อ่านหนังสือดูข้อมูลเข้าฐานข้อมูลอะไรเงี้ยแล้วไม่ใช่มีแค่สมุดหนังสือครับฐานข้อมูลเพียบเลยครับ ตัวเลขใหม่ๆเนื้อหาใหม่ๆวารสารใหม่ๆที่เข้าทางฐานข้อมูลเนี่ยเราเข้าทาง
ฮะ
หอสมุดกลางในวันนี้มากกว่านั้นยังมีเรื่องของ เอ ไอ แต่อาจารย์ก็บอกว่าไอ้ทำนู่นนั่นนี่นู่นนั่นนี่ใหม่ๆนะนะมีกรอบมาตรฐานวางไว้ด้วยไอ
ครับ
เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง ซึ่งดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมอาจารย์ได้มาหมดยังดูเรื่องของชีวอนามัยแล้วก็ความปลอดภัยได้อย่างดีด้วยที่หอกลางแล้วก็เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันตอนช่วงใกล้สอบกับช่วงสอบด้วย
ฮะ โอ้อาจารย์ครับอันนี้ขอถามต่อยอดจากอาจารย์เอกครับอาจารย์หมอนยี่สิบสี่คูณเจ็ดที่เปิดเนี่ย ตารางมันจะยึดยึดตามอะไรแล้วมันควรจะดูเดี๋ยวคณะอินเตอร์มั่งไม่อินเตอร์ภาคไทย ปฏิทินพวกนี้นี่กำหนดกันยังไงฮะ
เราก็กำหนดเอาตาม <coughs> ตาม ปฏิทินของสำนักงานการทะเบียน
ครับ
ว่าจะสอบเมื่อไหร่ใช่ไหมครับแล้วก็เริ่มสอบเมื่อไหร่สอบเสร็จเมื่อไหร่เราก็จะล่นเวลาไปก่อนสอบอย่างน้อยสองอาทิตย์ คือเราจะเปิดก่อนก่อนเริ่มสอบเนี่ยอย่างน้อยสองอาทิตย์ถ้าสมมติว่าเป็นช่วง final ก็อาจจะถึงเดือนหนึ่ง
ฮะ
ก่อนที่จะสอบ
ฮะ
เพราะว่าช่วงสอบมันสั้นไงประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ถ้าสมมติว่าเป็นเป็น midterm นี่ก็แค่หนึ่งแค่อาทิตย์เดียวนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้เด็กเขาเตรียมตัวเต็มที่มันก่อนที่จะเปิดนี่เด็กจะมาถามแล้วเมื่อไหร่หอกลางจะเปิดเมื่อไหร่หอกลางจะเปิด เราก็จะต้องมีประชาสัมพันธ์ไปแล้วก็ช่วงที่เปิดหอกลาง ยี่สิบสี่ทับเจ็ดนี่ต้องบอกว่าสภาพอย่างนี้เนี่ยแน่นขนาด เพราะว่าเด็กเข้ามาบางวันนี่ สามพัน คน เข้ามาอยู่ในนี้ สามพัน
ว้าว
คนนี่คือ single single ไอ ดี นะหมายความว่า นับเฉพาะถึงเขาจะเข้าออกกี่ครั้งก็ตามใจเขาแต่ว่า
นับหนึ่ง
เรานับหนึ่งต่อครั้งซึ่งหมื่นสามพัน
ที่ผมสงสัยคือ
ครับ
ตอนตีสองน้องๆทำอะไร
อ่านหนังสือพวกเราตอนสมัยก่อนจะใกล้สอบเราก็ไม่นอนนะ
เนาะ อาจารย์ผมนอนผมเลยเกรดไม่ค่อยดี
อ๋อแล้วครับ
<laughs> ไปถึงคือกระทั่งช่วงหลังเที่ยงคืนจนถึงหกโมงเช้านี่ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลตลอดนี่เหรอทำได้ไงอาจารย์
คือเราจะมีเจ้าหน้าที่ประจำจะจนกระทั่งถึงเที่ยงคืน หลังจากหลังเที่ยงคืนไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นรปภ ซึ่งเราก็จะจ้างรปภของจุฬาเนี่ยมาดูแลความปลอดภัยเพราะว่า หลังสองทุ่มแล้วเนี่ยเด็กไม่สนใจบรรลักษ์ละเด็กไม่ได้ เด็กเขาก็จะใช้ชีวิตของเขาอะ ชีวิตของเด็กที่เข้ามาใช้บริการ ยี่สิบสี่ทับเจ็ด เนี่ย ในครั้งแรกที่เปิดเลยเนี่ยอาจารย์อมรก็มานอนอยู่ที่นี่ มาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นในนี้มันพอที่จะเดินหน้าต่อได้ไหมนะก็คือมานอนที่นี่ค้างด้วยกันเนี่ยกับกับเด็กอยู่ที่อยู่ที่นี่เลยก็ยี่สิบสี่ทับเจ็ดก็เหมือนกัน แต่แล้วหลังจากที่เราเปิดไปสักพักเราก็รู้ละว่าเราจะต้องดำเนินการอย่างไรบ้างคือดูแลเรื่องความปลอดภัยจะเป็นกล้องวงจรปิดนู่นนี่นั่นเสร็จสรรพเรียบร้อยอ่ะทีนี้จะต้องมีบรรณารักษ์ที่จะต้องเข้ามาอยู่เวร
ครับ
ก็เพราะว่าหลังสองทุ่มสามทุ่มแล้วเนี่ยเด็กไม่ได้สนใจละ เด็กก็สนใจเพื่อนมากกว่าจะติวกับเพื่อนเป็นกลุ่มๆไปเดิมก็กังวลเรื่องเด็กเขาจะกินอะไรอ่ะอาหารการกินเขาจะเป็นยังไงแต่พอมาอยู่จริงๆเข้าเด็กเขาไม่ได้เดือดร้อนตรงนั้นเพราะว่าเราก็มีนอกจากเรามี vending machine วางอยู่แล้วเนี่ยนะครับเด็กก็ก็สั่ง delivery มา
ครับ
ซึ่งเดิมเดิมเนี่ยก็ก็เป็นห่วงเขาอะแต่ว่าพอเห็น delivery มานี่เดี๋ยว delivery รู้จักตึกเนี่ย
ฮะฮะ
มากกว่าคนจุฬาด้วยซ้ำเด็กก็จะส่งกันเยอะ
อ่ะอันนึง ฮะ อันนึงที่ฟังอาจารย์อมรแล้วก็ทึ่งอย่างเงี้ยครับอาจารย์เอกคืออาจารย์อมรในฐานะผู้บริหารเบอร์หนึ่งของของสำนักงานเนี่ยฮะ
ครับ
คือคิดเรื่องประสบการณ์ลูกค้าหรือ customer experience กับตัว
ครับ
Customer Journey ละเอียดมากเลยนะอาจารย์
คืออาจารย์ นอกจากจะดูเรื่องของคนที่เข้ามาในฝั่งของ demand แล้วเนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่น่าตื่นเต้นมากและเดี๋ยวคงจะได้คุยกันคืออาจารย์ดูแลเรื่อง waste ที่เนี่ยดีมาก
อ๋อฮะ
ครับคือถ้าคนเข้ามาเยอะๆคือในทางการตลาดบางทีเราก็เผลอว่าลูกค้าเข้ามาเลยลูกค้ามาลูกค้ามาแล้วพอมาปั๊บเนี่ยทีนี้เราลืมคิดว่ามันมีเรื่องของขยะของที่ต้องเสียหายทิ้งออกไปแต่ว่า หอกลางที่นี่ครับ ได้ชื่อมีชื่อเสียงมากแล้วคนมาดูงานเยอะมากว่าบริหารจัดการได้แม้แต่ขยะลดขยะลงอีกมหาศาลคนยิ่งเข้ากลายเป็นว่าขยะลดลงแฮะ
ใครขยะวันหนึ่งเยอะไหมฮะอาจารย์อมร
ครับ
เยอะครับเยอะก็ก็ เดิมเนี่ยเราเขาตั้งตัวชี้วัดว่าเราจะต้องลด ขยะลงได้ สัก สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เราจะต้องลด ค่าไฟลงมาสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแต่ว่ามันคอนทราสต์กับสิ่งที่เราต้องการให้เป็นคือต้องการให้เป็นคือให้เด็กเข้ามาใช้บริการที่นี้เยอะขึ้นเพราะพอเด็กเข้ามาใช้บริการเยอะขึ้นหมายความว่าทรัพยากรที่ใช้มันก็เยอะขึ้น
ครับ
ค่าไฟมันก็ต้องเยอะแน่นอนอยู่แล้วเพราะการที่จะตั้งเป้าว่าลด สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะทำตรงนั้นไม่ได้ละนะครับแล้วก็เราก็อนุญาตให้เด็กเสียบทุก device ที่เขาเอามาเนี่ยบางคนบางคนก็สองเครื่องสามเครื่อง
ใช้ไปเลย
ใช้ไปเลยใช้ไฟไปเลยเพราะว่ามองแล้วเนี่ยคือ
ฮะ
ต้อง student centric
ครับ
อะไรที่สามารถจะให้เขาได้คืนเข้าไปได้ก็คืนเข้าไป มันไม่ว่าจะเป็นระบบของ ปรับอากาศนะครับระบบของสาธารณูปโภคต่างๆทีนี้พอมาถึงขยะ คนเยอะขยะมันก็ต้องเยอะเดิมเราคิดว่าจะลด จะลดขยะได้ตอนนี้เราเลยต้องเปลี่ยนตัวชี้วัดอันนี้ไม่เอาละการลดขยะแบบนั้นนะเอาตัวชี้วัดใหม่ว่า เราสามารถที่จะแยกขยะรีไซเคิลได้เพิ่มขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ก็เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นตัวชี้วัดใหม่แทนเพราะเราไม่สามารถจะบอกว่าขยะลดลงได้อีกแล้วเพราะว่าคนมาเยอะขยะก็เยอะนี่ปัญหาของเราก็คือว่าเราจะรีไซเคิลขยะพวกนี้ได้กี่มากน้อยซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็น awareness ของเด็กด้วยไง
ครับ
เด็กต้องรู้ว่าจะแยกช่วยแยกขยะยังไงขวดน้ำจะต้องทิ้งยังไงไอ้เศษอาหารที่เหลือจะต้องทิ้งตรงไหนอะไรต่างๆเนี่ยก็เราก็หันมาหาตัวชี้วัดตรงนี้แทน
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมสังเกตเออจริงๆสองอย่างก็คือ อาจารย์อมรมีกุศโลบายเรื่องของการลดขยะ คือถึงแม้ว่าคนจะเยอะขึ้นขยะจะเยอะขึ้นผมเชื่อว่าขยะต่อคนเนี่ยน้อยลงอย่างเช่น จะเป็นที่รู้กันในคนทั่วๆไปว่า ถ้าอยากจะมากรอกน้ำอ่ะ
ครับ
ให้มากรอกที่หอกลาง ที่เครื่องกรองน้ำดีมาก
อ๋อฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็จะไม่ไปซื้อน้ำขวดพลาสติกคนก็จะรู้สึกว่าอยากจะเอาของที่เติมได้เนี่ยมาเติมที่หอกลางอันนี้เนี่ยเป็นการคุยกันไม่ใช่แบบตู้กดน้ำสมัยก่อนที่ข้างในน้ำสกปรกหรือสะอาดไม่รู้แต่เย็นอย่างเดียวของอาจารย์นี่เครื่องอย่างดีมากๆอยู่ทุกชั้น
ฮะฮะ อืมอืมอืม เพราะเป็นแบรนด์แบรนด์ระดับโลกที่น่าเชื่อถือด้วย
ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ไม่ทราบว่าอาจารย์อมรดูแลพี่แม่บ้านยังไง ขยะเนี่ยนอกจากคนทิ้งแล้วเนี่ยยังมีพี่แม่บ้านเป็นตัวแปรสำคัญ คือพี่แม่บ้านต้องเห็นว่าผิดต้องแยกให้
ห้า
ถูก
ตรงนี้ต้องล้างแกก็จะล้าง ตรงนี้ต้องพับต้องบี้แกก็จะบี้และพับ
อ๋อเหรอฮะ
ถูกต้องครับเราต้องอบรมเราต้องอบรมแม่บ้านด้วยทีนี้แม่บ้านแม่บ้านนี่ก็จะ หมุนเวียนไปตามที่ ที่ประมูลได้เนาะเพราะว่าเราต้องใช้วิธีการประมูลเหมือนกันแต่ว่าบริษัทที่จะเข้าประมูลได้ตอนนี้เราก็ต้องเขียนใน ที โอ อาร์ เลยว่าอย่างน้อยต้องมี ไอ เอส โอ หนึ่งสี่พันหนึ่ง
อ๋อ
มันเขาก็ต้องมีเตรียมคนเตรียมทรัพยากรที่ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมาแล้วนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรา
ครับ
ครับ
ดำเนินการต่อนะครับ ทีนี้เมื่อสักครู่เนี่ยพูดถึง ยี่สิบสี่ทับเจ็ด
ครับ
ครับ
ยังไม่จบ ยี่สิบสี่ทับเจ็ดเนี่ยเนื่องจากว่าดีมานด์มันสูงมาก
ครับ
ความต้องการสูงมากนะครับคือในช่วง
ห้า
ยี่สิบสี่ทับเจ็ดเนี่ยเรียกว่าเด็กจะเดินกันตลอดเลย เราก็เลยมีโครงการว่าถ้าเป็นอยู่เหมือนเดิมเนี่ยสี่ทับเจ็ดพื้นที่เราไม่เพียงพอที่จะรองรับก็เลยในอนาคตอันใกล้นี้เราก็จะเปิดพื้นที่ ยี่สิบสี่ทับเจ็ด เพิ่มขึ้นมาให้เด็กเพราะถ้าสมมติว่าทางด้านท่านอาจารย์เอกหรือคุณมนชัยเดินเข้ามาทางด้านข้างตึกเราตอนนี้กำลังมีการก่อสร้างเพราะฉะนั้นทางเข้าใหม่จะเข้ามาด้านข้างได้ละ
ครับ
ครับ
ไม่ต้องปีนบันไดขึ้นมาก็ได้จะเข้าทางด้านข้างซึ่งด้านข้างจะเป็นพื้นที่ ยี่สิบสี่ทับเจ็ด ที่จะเปิดเพิ่มให้กับนิสิต
อ๋อ
รวมทั้ง ศูนย์อาหารด้วย
โอ้อันนี้
เพื่อให้ครบวงจรอยู่ในนี้นะครับตรงนี้
อันอัน อันนี้นี่
ครับ
หอกลางจุฬาหรือว่าสามย่านมิตรทาวน์นะ
กำลังจะกลายเป็นเหมือน ecosystem ย่อยๆ ที่มีอะไรบางอย่างในนั้นอยู่เยอะ
สุดยอด
รวมถึงเทคโนโลยีเมื่อกี้พูดเรื่องปัญญาประดิษฐ์อาจารย์ทำไมทำไมอาจารย์จะต้องเอา generative เอ ไอ มาให้ทั้งนิสิตและผู้ใช้งานใช้
ครับ จุฬาเองก็ประกาศ <laughs> ตนว่าจะเป็น เอ ไอ University ใช่ไหมครับทุกทุก
อ๋อเหรอฮะตายแล้วผมตกข่าว
เป็น เอ ไอ University
ฮะ
ทีนี้ เอ ไอ University นี่มันก็จะประกอบด้วยหลายสิ่งหลายอย่างนะครับมีมีทั้งทางด้านการใช้งานทางด้านการพัฒนาทางด้านซอฟต์แวร์ของ เอ ไอ จะเป็น Large Language Model หรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งพวกนั้นเนี่ย Engineer เขาทำกัน หอกลางเนี่ยทำอะไรตรงนั้นไม่ได้แต่สิ่งที่หอกลางทำได้ก็คือว่าทำไงถึงจะ ให้องค์ความรู้ กับบุคลากรของจุฬาทีนี้เราก็มองว่า อาจารย์นี่เขาก็ต้องทำของเขาได้แล้ว
ครับ
ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ก็จะมีกลุ่มนิสิตกับกลุ่มของฝ่ายสนับสนุนเท่านั้นที่มองว่าพวกนี้เราก็ต้องเร่งเพื่อให้องคาพยพของจุฬาทั้งหมดเนี่ยทางด้าน
ครับ
เอ ไอ ที่มี Ecosystem ของ เอ ไอ เนี่ยคือขึ้นไปพร้อมๆกันเพราะถ้าอาจารย์ไปฝ่ายสนับสนุนไปไม่ทันเนี่ยมันก็ไปต่อยากหรือเด็กไปไม่ทันมันก็ไปต่อยากเราก็เลยมองว่า นั่นแหละเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้แล้วก็น่าจะทำได้ดีก็คือเราเปิดอบรมทางด้าน เอ ไอ ให้กับบุคลากรสายสนับสนุน ซึ่งตั้งแต่ต้นที่เราเปิดมาตั้งแต่ปีที่แล้วจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยนะครับอัปเดตมาเมื่อวานเนี่ยเราอบรมไปแล้ว ห้าพัน กว่าคน ของฝ่ายสนับสนุน
อืม
นะครับในจุฬาเนี่ยเราอบรมไปแล้ว ห้าพัน กว่าคนอย่างเช่นกรณีของหอกลางเนี่ยหอกลางเนี่ยคือบุคลากร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผ่านการอบรม เอ ไอ ซึ่งซึ่งเขามองว่าเหมือนเราฉีดวัคซีนเข็มหนึ่งอะ
ครับ
วัคซีนเข็มหนึ่งก็คือปูพรมไปก่อนเลยฉีดทุกคนทุกคนต้องอบรมนะครับอย่างน้อยก็ต้องมีพื้นฐาน ได้เรียนรู้มาว่า เอ ไอ มันคืออะไรมันเอาไปใช้งานอะไรบ้างจะใช้จริงได้บ้างใช้จริงไม่ได้ไม่เป็นไร
ครับ
ต่อไปเราก็จะมีวัคซีนเข็มสองเข็มสามเข็มกระตุ้นอะไรเนี่ยเหมือนกับวัคซีนโควิดอะนะครับก็เจาะลงไปเลยว่าโอเคคุณอยากได้แบบไหนเราก็จะ
ครับ
tailor-made ให้นะครับก็ตั้งเป้าว่าตั้งแต่มกราปีหน้าเราจะเริ่มอบรม ในอันที่มันเฉพาะทางลงไปละอันนั้นคือส่วนของบุคลากรซึ่งเราก็ทำความ ทำร่วมมือกับทางด้าน เอช อาร์ ของมหาวิทยาลัยในการอบรมนะครับทีนี้เหลือก็ส่วนของนิสิต
ครับ
ซึ่งส่วนของนิสิตเนี่ย เราก็มองถึงสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นมาก็คือว่า นิสิตมีสตางค์ก็สามารถจะซื้อ เอ ไอ มาใช้เองได้
ครับ
จ่ายได้เดือนละ หกเจ็ดร้อย เขาก็จ่ายได้แต่นิสิตที่ไม่มีสตางค์
ครับ
ที่จะไปซื้อหาพวกนี้มาเนี่ยจะทำอย่างไง ก็เลยมองว่า ถ้าเราเป็นตัวกลางในการที่จะ provide เอ ไอ tools ต่างๆให้กับนิสิตมาลองเล่นดูซิว่า อันไหนที่จะเหมาะกับความต้องการนะครับเพราะเราก็เลย license เอ ไอ มาอย่างเช่น ChatGPT เราก็ license มาสิบ license Gemini ก็ license มาสิบ license แล้วก็ลงเครื่องซึ่งมีต้องเป็นสิบอ่ะนะที่เรา
ว้าว
license มาเด็กมาลองดูเลย
อืม
เพื่อจะลดความเหลื่อมล้ำระหว่างเด็กที่มีสตางค์กับเด็กที่ไม่มีสตางค์และเด็กที่ยังตัดสินใจไม่ได้หรือบุคลากรที่ยังตัดสินใจไม่ได้เฮ้ยเอ
ครับ
ไอ ตัวไหนมันเหมาะกับเรา บางคนอาจจะเหมาะกับ Copilot บางคนอาจจะเหมาะกับ Gemini
ครับ
บางคนอาจจะเหมาะกับ Scholarship บางคนอะไรต่างๆเนี่ยเรามีให้เล่นคุณมันจะต้องคิดถึงอย่างเงี้ยเวลาจะซื้อรถสักคันเนี่ยถ้าไม่ลองขับเราจะตัดสิน
ห้า
โอ้
ใจได้เหรอว่าจะอยากได้คันนี้ <laughs> อยากได้รถคันนี้
อืมแล้วงบประมาณก็ต้องคิดแล้วคิดอีกด้วย
ก็เลย
คือ
ครับ
เรื่องที่อาจารย์พูดเนี่ยคือ มันมาจาก attitude เรื่องหนึ่งที่อาจารย์พูดซ้ำๆในรายการของเราเนี่ยสองเทปเนี่ยก็คือ
ครับ
can do
ครับ
attitude ถ้าสมมติว่าเป็นวิธีคิดแบบดั้งเดิมก็คือว่า ห้องสมุดก็คือห้องสมุด ดังนั้นเนี่ยบรรณารักษ์มีหน้าที่รักษา ดังนั้นก็จะรักษาก็คือ reserve เยอะแต่ว่าอาจารย์บอกว่าไม่อยากให้มันเป็น develop เพราะว่าที่นี่เป็นวิทยาทรัพยากร อย่างพอมันมี เอ ไอ เข้ามา หน้าที่ก็เลยกลายเป็นวิธีการง่ายมากในการที่จะไม่ทำเรื่องนี้นะครับบอกว่าอ๋อหน้าที่ของหน่วยงานอื่นแต่ละส่วนงานก็มีหน้าที่ของตัวเองก็ไปพัฒนาบุคลากรตัวเองสิยุ่งอะไรกับฉันอันนี้คือ เราเกิดคนทำงานแบบนี้ได้ในองค์กรแต่ว่า รูปแบบวิธีคิดอาจารย์เป็นอีกแบบหนึ่งคืออะไรที่เกี่ยวทำ เกี่ยวมากเกี่ยวน้อยทำก่อน ทำอย่างเงี้ยแล้วพอทำทำมันเกิด can do attitude ซึ่งเราพบในในพนักงานในหอกลางของอาจารย์ด้วยเช่นเดียวกันว่าหลายคนที่มีลักษณะแบบนี้คือถ้าเกี่ยวนิดนึงก็ทำไปเลยไม่ใช่บอกว่าฉันไม่เกี่ยวมันมองเห็นแต่สิ่งไม่เกี่ยวจะไม่ได้ทำงานนะครับ
อืมฮะทีนี้สิ่งที่สำคัญที่ผมว่าตั้งแต่ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วมาจนถึงสัปดาห์นี้ หลังจากที่ฟังว่าโอ้หอกลางแบบนี้วิทยาวิทยาทรัพยากรมีแบบนี้ ก็คงอยากรู้จักตัวตนของของอาจารย์อมรมากยิ่งขึ้น
ใช่
อาจารย์เล่าให้ฟังซะหน่อยได้ไหมครับในฐานะเบอร์หนึ่งถ้าเกิดปกติก็ต้องเป็น ซี อี โอ องค์กรใช่ไหมอาจารย์ว่าว่าเส้นทางชีวิตอาจารย์ห้าสิบปีในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยอาจารย์อาจารย์เริ่มจากไหนมาครับอาจารย์และทำไมถึงยังดูแบบมีพลังที่จะทำแบบนี้
แต่ว่า จะผมจะ ก่อนที่อาจารย์จะได้เล่าให้ฟังผมอยากจะเรียนทุกท่านว่าผมได้ทำงานกับอาจารย์อมรมาช่วงหนึ่ง
อ่า
ครับรู้สึกประทับใจในการทำงานของท่านอาจารย์อยู่แล้วการคิดเป็นระบบการมองวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลแล้วก็การพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ครับ อีกแต่อย่างหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยก็คือว่าก่อนที่จะมาเป็นผู้บริหารมหาวิทยาลัย เป็นอาจารย์ก็เห็นอาจารย์อมรมาตลอดอยู่แล้วในฐานะผู้บริหารมหาวิทยาลัยในทุกยุคทุกสมัย
อ๋อฮะ
คือ คณบดีบัณฑิตวิทยาลัยท่านอาจารย์ก็เคยทำงานเป็นคณบดีเรามีตำแหน่งเทียบเท่าคณบดีอื่นๆเช่นผู้อำนวยการสถาบันต่างๆอาจารย์ก็เป็นผู้อำนวยการมาหลายสถาบันมากเลย บางทีเราก็งงเหมือนกันว่าคนคนเดียวทำไมทำได้หลายอย่างจัง แล้วเราก็ไปถามเมื่อหลังหลังเทปที่แล้วก็ไปถามอาจารย์ว่าคือผู้บริหารมหาวิทยาลัยจะนั่งอยู่ในห้องประชุม
ฮะ
แล้วเรียกห้องประชุมคณบดีถามท่านอาจารย์ว่าอาจารย์อยู่ในห้องนั้นมากี่ปีแล้วในแต่ละสัปดาห์ก็จะมีการประชุมกันอาจารย์บอกยี่สิบกว่าปีแล้ว
โอ้
โอ้โห
มันมันเป็นยังไงอาจารย์เพราะว่าอย่างผมคนเราผมกับอาจารย์เองเป็นคน Gen Y แล้วก็น้องๆ Gen Z ก็อาจจะนึกภาพไม่ออกด้วยว่าการการทำงานมาห้าสิบปีในองค์กรเดียวนี้เป็นยังไงอาจารย์
ก็ตอน <laughs> ตอนจบใหม่ๆนะครับตอนจบใหม่ๆนี่ก็ ไปสมัครงานที่ ที่ภาคเอกชนนะครับ แล้วก็ ป <laughs> รากฏว่า ไปแล้วเนี่ยก็ จะด้วยเหตุผลอาจจะ ไม่พร้อมตัวเองหรือยังไงก็ไม่ทราบนะครับก็ ไม่สามารถจะเข้าไปทำงานบริษัทเอกชนได้นะครับแล้วก็ความที่ว่าจริงๆก็ชอบสอนหนังสือชอบติวเนาะ แล้วก็พอดีก็มีตำแหน่งของของ ภาควิชาเคมีเปิดรับพอดี นะครับก็เลยก็มาสมัครที่ภาควิชาเคมีแล้วก็ได้เป็นอาจารย์มาตั้งแต่นั้นมาแล้วก็อยู่ที่นี่มาตลอดนะตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าอ่ะ นะครับเพราะพอจบแล้วได้ทำงานแล้วมันก็ พัฒนาตัวตนนู่นนี่นั่นขึ้นมาเนี่ยแต่ว่าอันนั้นก็อดีตนานละหลังจากนั้นก็เข้าสู่วงการของผู้บริหารมหาวิทยาลัยก็ไปเป็น รองผู้อำนวยการอยู่ที่สถาบันเทคโนโลยีชีวภาพมา ประมาณสิบสองปี
ครับ
แล้วก็ มาเป็นผู้อำนวยการสถาบันเทคโนโลยีชีวภาพแปดปี หมดวาระที่นั่นก็มาเป็นคณบดีบัณฑิตวิทยาลัย
ครับ
นะครับ หมดวาระจากคณบดีบัณฑิตวิทยาลัยนี่ก็มาเป็นผู้อำนวยการศูนย์เครื่องมือ จุฬา ได้สักหกเดือน
ครับ
นะครับก็ได้รับมอบหมายให้มาดูแล ฟื้นฟูกิจการของเหมือนกับฟื้นฟูกิจการของหอกลาง
อ่าอ่า
นะครับเพราะตอนนั้นก็มันมีเรื่องของเรื่องของโครงสร้างเรื่องของอะไรเนี่ยคือเข้ามาเนี่ยคือมีหน้าที่เหมือนกับฟื้นฟูกิจการมีหน้าที่ จัดการเรื่องโครงสร้างของของ หอกลาง
อ่าฮะ
นะครับจากคนที่ไม่รู้เรื่องมาเลยเข้ามาตัวคนเดียวโดดๆก็ต้องมาเรียนรู้อีกตั้งเยอะ
อาจารย์อยู่ อยู่กับหอกลางมากี่ปีแล้วครับ
อยู่หอกลางมาประมาณสิบเอ็ดปีได้
ว้าวสิบเอ็ดปีนี้อาจารย์เห็นการเปลี่ยนแปลงของหอกลาง
ประมาณสิบ สิบ สิบปี
ที่ชัดเจนอะไรบ้างฮะอ่าครับ
สิบปีประมาณสิบปี ก็ ก็ ตั้งแต่ คือเด็กเพิ่มเยอะเพิ่มมากขึ้น
ครับ
การบริหารจัดการอะไรต่างๆนี้ก็ก็เป็นระบบเป็นเป็นแบบอย่างมากมาตรฐานมากขึ้นนะครับรวมทั้งสิ่งที่เป็นตัวอย่างให้กับคนหนึ่งก็คือคนจะมาดูงานเยอะขึ้นอ่ะเหมือนเมื่อเช้าก็มาจาก มา เมื่อวานที่มาจากฮ่องกงเมื่อเช้านี่มาจากที่ไหนแข่งคือเยอะขึ้นอ่ะแล้วก็สิ่งที่ดำเนินการก็คือมองแล้วเนี่ยในเมื่อเราเป็นผู้นำ เราก็ต้องเป็นผู้นำไปตลอดเพราะสิ่งที่จะเกิดขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยแม้แต่ Unmanned Library เนี่ย
ครับ
ครับ
คนฟิลิปปินส์ก็มาดูเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยห้องสมุดจากฟิลิปปินส์มาตั้งหลายแห่งพอเขาเห็นอาจารย์อมรปุ๊บเนี่ยเขาบอกเขาจำได้เนี่ยคนนี้เพราะเขาเห็นในคลิป
ครับ
ในคลิปของ Unmanned Library อ่ะ
อ๋อฮะ
อ๋อ
เช่นเจอ Unmanned Library เนี่ยคือสิ่งที่ เราบริหารจัดการห้องสมุดโดยไม่ต้องใช้บุคลากรไปประจำนะครับใช้อัตโนมัติทั้งหมดนะครับซึ่งอันนี้ก็ก็เป็นที่มาที่ไปว่าเราก็อยากจะแก้
ครับ
pain point ของเราเองด้วย
ครับ
ว่าทำไมเราต้องส่งคนไปเนี่ยคนเราเอาไปทำอย่างอื่นไหมนะครับมี attitude ว่าอันไหนที่ machine มันสามารถทำได้ก็ปล่อยให้ machine มันทำไป ใช่ไหมครับจะเรื่องของยืมคืนเมื่อก่อนนี้ยืมคืนนี่ต้องมาที่บรรณารักษ์ยืมหนังสือเนี่ย
ครับ
หลังจากที่ มาอยู่สักพักหนึ่งบอกไม่เอาแล้วยืมคืนแบบนี้เครื่องมาทำได้ซื้อเครื่องยืมคืนมานะครับซึ่งอันนี้ก็ เป็นการดำเนินการของทางด้าน ทางด้านห้องสมุดแต่สิ่งที่อยู่ในใจตลอดคือว่าคือเราต้องพัฒนาตนเองอ่ะเพราะ lifelong learning เนี่ยอาจารย์อมรก็จะซึ้ง ซึ้งซึ้งอยู่ในใจอ่ะว่ามาห้องห้องสมุดปุ๊บก็ต้องมาเรียนรู้ทางด้านภารกิจของห้องสมุดมาเรียนรู้ทางด้านเทคโนโลยีของห้องสมุดซึ่งไม่เคยเรียนรู้มาก่อนไงก็ต้องมาเรียนรู้พวกนี้นะครับ มาถึง ส่วนหนึ่งของห้องสมุดเอ๊ะตรงนี้มันมีมุมรัสเซียมีหนังสือภาษารัสเซียเต็มเลยอ่านไม่ออก
ครับ อ่าฮะ
ด้วยความหงุดหงิดอันงั้นเรียนภาษารัสเซีย
โอ้โห
เรียนภาษารัสเซีย เรียนภาษารัสเซียซะเลยว่าจะให้มันอย่างน้อยก็ผ่านตาเรารู้ว่ามันอ่านยังไงอะไรแค่นี้นะครับ
อาจารย์มีคติประจำใจไหมครับ
คติประจำใจล่ะเขาบอกว่า แล้ววันนั้นมันก็ผ่านพ้นไป
อ๋อ these too shall pass
อ่าอันนี้อันนี้เป็นเป็นอะไรที่ต้อง
ฮะ
คือ
เข้าใจโลกและเข้าใจชีวิตประมาณหนึ่งเลยนะถึงจะเข้าใจความหมายที่ลึกซึ้งของของประโยคนี้
ครับ
คือไม่ว่าจะมีความสุขหรือความทุกข์อะเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็ผ่านไปละ นะครับซึ่งอันนี้ก็มันก็ทำให้มีความรู้สึกว่า ปล่อยวางเถอะ
อาจารย์เอกสรุปรวบยอดดีไหมฮะสำหรับการพูดคุยตลอดสองสัปดาห์ที่ผ่านมาอาจารย์ถอดรหัสคือมันคงมีรหัสเยอะมากจากสิ่งที่อาจารย์อมรคิดเราเรามองการบริหารจัดการสำนักงานวิทยาทรัพยากรในมุมของอาจารย์อมรยังไงดีฮะ
ครับ ครับ
ผมคิดว่าหลายอย่างที่ถอดรหัสได้แต่ดูเหมือนว่าหัวใจของการทำงานของท่านอาจารย์เนี่ยคือเขาไม่ใช่เรา
ครับ
คือเขาไม่ใช่เราอาจารย์บริหารจัดการอย่าง เราคุยกันในกลุ่มผู้บริหารว่าความโดดเด่นของท่านอาจารย์อมรคือเรื่องไหนนี่แอบมาคุยกันในรายการคืออาจารย์มีพลังเมตตาสูงมาก และพลังเมตตาที่ว่านี่ก็คือคิดถึงเขาพอคิดอยากจะดึงวิทยุจุฬามาอยู่กับวิทยาทรัพยากรก็เป็นเพราะว่ารู้สึกว่าอยากให้เขาดีขึ้น
ครับ
และอยากจะดึงเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งเพราะอยากให้เขาดีขึ้นไม่ได้อยากเอาเขามาทำอะไรนะคืออยากมาทำให้เขาดีขึ้นนั้นก็จะเห็นรายการที่ดีๆของวิทยุจุฬา แล้วก็ยังคิดถึงไม่ใช่แค่คนทำงานคิดถึงคนที่จัดรายการคิดถึงคนฟังอาจารย์ก็จะวนอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็นั่นก็ เป็นเรื่องของวิทยุจุฬาแต่ว่าไม่ใช่แค่นั้นอาจารย์พูดถึงเรื่องของ student centric ตลอดเวลาคือคิดว่าทำยังไงให้เขามีความสุขคิดยังไงคิดด้าน demand ไม่คิดด้าน supply ด้วยนะคิดด้าน demand demand มันเป็นภาษาของนักเศรษฐศาสตร์อย่างคุณเล็ก
ครับ
ครับครับอันนี้คือเรื่องหนึ่งคือ เขาไม่ใช่เราอย่างที่สองคืออาจารย์มีจังหวะที่ดีมากเลยที่เราคุยกันว่าหยิบยืมคำของดรเทียมโชควัฒนา จากสหพัฒน์มาก็คือเร็วช้าหนักเบาคราวที่เราก็คุยกันว่าอาจารย์ไม่ได้จะเร็วใช่เร่งเร่งเร่งไม่อาจารย์รู้ว่าตรงนี้ต้องช้า อาจารย์ไม่แบบจะวัดผลจะให้ออกไม่มีอันนี้คือหนัก มีทั้งหนักและเบาผสมในการบริหารจัดการ อย่างที่สามคืออาจารย์เป็นคนที่เติมความรู้อาจารย์ไม่เต็มเลยคือจริงๆอาจารย์เป็นคนรู้มากรู้เยอะมีองค์ความรู้อย่างยิ่งแต่เห็นภาษารัสเซียอาจารย์ไปเรียน ครับเรื่องใหม่คนที่จะเป็นผู้บริหารในหลากหลายองค์กรได้เนี่ยต้องเจอเรื่องใหม่มหาศาลมากครับก็เป็นเรื่องของการที่เราจำเป็นต้องเติมความรู้ตลอดเวลาและท้ายที่สุดสำคัญมากเลยผมว่าประเด็นที่อาจารย์พูดเมื่อสักครู่คือและปล่อยวางให้เป็น
ฮะ ได้ครับวันนี้ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณอาจารย์อมรที่มาถ่ายทอดความคิดตั้งแต่การบริหารจัดการองค์กรที่ชื่อว่าสำนักงานวิทยาทรัพยากรแล้วก็ตัวตนและวิธีคิดในการเป็นผู้บริหารของอาจารย์วันนี้ขอบคุณรองศาสตราจารย์ดรอมรเพชรสมผู้อำนวยการสำนักงานวิทยาทรัพยากรจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเน้นย้ำน้องนิสิตศิษย์เก่าผู้มาใช้บริการวิทยาทรัพยากรเจออาจารย์เดินเข้ามาสวัสดีได้
ต้องทำงานต้องปล่อยวางให้เป็นด้วยครับ ทักทายพูดคุยได้เรียนรู้จากอาจารย์กัน
ทักทายเบอร์หนึ่งขององค์กรได้ที่นี่วันนี้ขอบคุณอาจารย์นะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากครับ
ครับผมกับอาจารย์เอกลาไปพร้อมกับอาจารย์อมรแล้วก็ทีมงานนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ